ตอนนี้นะฮะอย่างที่เราเกริ่นเอาไว้ว่ามีข่าวดีมาบอกต่อสำหรับหนุ่มสาวนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่าช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับกำลังจะมีกิจกรรมดาววิ้งเดือนว้าว ค้นหานักแสดงหน้าใหม่มาประดับช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็มีรุ่นพี่นักแสดงจากทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ มาพูดคุยถึงกิจกรรมนี้ให้ฟังกันต้อนรับค่ะตูมตามยุทธนาและแกรนกรพัดสอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอะเอะเอะชื่อ
เอ อ
ทำไมเราไม่คุ้นเลยปกติแกรนพันวรสนี่คะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งเปลี่ยนเลยค่ะ
อืม
ทำไมถึงเปลี่ยนครับ
เออเออเออ
<laughs> ทำไมคะพี่อ๋อคือว่าแกรนเนี่ยไปอ่าพักงานไปห้าเดือนใช่ไหมคะ
ค่ะเรื่องปัญหาสุขภาพเนาะแกรนเป็นอะไรนะเราทวนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อีกครั้งละกัน
อ่าก็คือแกรนเป็นอ่ากล้ามเนื้ออักเสบ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อ่าแถวคอบ่าสะบักไหล่หัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมาเจ็ดปีแล้วนะคะ
อืม
เออ
แล้วคราวนี้กันก็อ่าพักงานไปห้าเดือนเพื่อไปรักษา
อ่
ครับ
แล้วก็มีแบบว่าไปหาหลวงพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
อืม
ไปแบบ
ค่ะ
โหทำทุกวิธีทางทุกวิถีทาง
อย่าเป็นเมลอนนะ
อย่าไปหลังนะดูจียอนมากเกินไปจริงๆเออจะบอกว่าอ่านั่นแหละค่ะแล้วก็เลยไปหาหลวงพี่วัดท่าไม้แล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยให้ลองเปลี่ยนชื่อดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อแบบอะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น
เออ อ๋อ
ก็
ซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันแรกที่น้องแกรนกลับมา
อืม
กลับมาทำงานค่ะ
ทำงานอย่างเป็นทางการ
ใช่
โอ้
ต้อนรับน้อง
ทีนี้
โห
ใหม่
ถามความหมายชื่อได้ไหมอ่ะ
อืม
ได้ค่ะ
กรพัดสอนนี่มีมีความหมายว่าอะไรคะ
อืม
แปลว่าอ่าผู้มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
อ่
อ๋
ใช
าตอนนี้
่
อ
หายดีแล้วหรือยัง
ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมากค่ะดีขึ้นมากแข็งแรงขึ้นมาก
อ่า
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ต้องแบบรักษาต่อไปเรื่อยให้หายขาด
อ่า
เออแฟนๆเป็นห่วงเนาะ
ครับผม
อ่ะ
มัน
แต่ว่าอีกคนหนึ่งนี่ไม่รู้ต้องเป็นห่วงหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอก
เพราะว่าดูใน อินสตาแกรม แล้วเนี่ยหลังๆไม่ค่อยมีรูปตัวเองเนาะ
ใช่
เออ
มีแต่รูปสาวไงก็ไม่รู้
มีแต่รูปใครก็ไม่รู้
หรือไม่ก็รูปคู่อะไรอย่างเงี้
เอ
อ๋อ
ย
อ
ครับผม
แต่ก่อนก็เป็นรูปฉันหรอกเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะตูม
ตูมตาม เออ อุ้ยเห็นไหมเขามีหึงกันด้วยแล้วล่ะ
ทำไมข้างหลังไม่ได้พูดแบบนี้อ่ะ
เป็นยังไงครับตูมตาม
ครับ
เออ
ตอนนี้ความรักนี่นี่เรามีภาพมาให้ดูด้วย
ไม่คุณอย่าอ้อมค้อมสิตูมตามตูมตามกับหญิงหญิงสถานะเป็นอะไรกันหรอ
อะไร โอ้โห
เป็นแฟนกันเหรอ
เอ
เออดีเนอะ
อ อันนี้ตรงกว่านะเนี่ย
พูดเองนะ ก็ดีครับก็ดีก็ดีก็ก็ก็
อ่ะไม่บอก เออก็ดี
อืม
ก็
หมายถึงเป็นแฟนกันแฟนกันก็
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อเป็น
เป็นแฟนกันเหรอ
ดี
แกลนพูดเองนะครับ
เอ
เอ้
ผมไม่
อ
ผมไม่พูด
ย
เออ
เออ ดูสิ
ครับ
จริง
มุ้งมิ้งกันเชียวนะคะใน ไอ จี รูปคู่เขาก็เยอะรูปเดี่ยวก็เยอะแต่เป็นเดี่ยวของหญิงหญิงนะ
เออ เออถ่าย portrait ไงใช่ไหม เล่นกล้อง
portrait portrait ใช่
อาร์ตอาร์ตอาร์ตของเขา
เออ
อ่ะ
อ่ะลืมเลยเราจะมาคุยกันเรื่องอะไร
เอาเราคุยเรื่อง
กิจกรรมกิจกรรม
เอากิจกรรม
กิจกรรม
อ่า
เออดาววิ้งเดือนว้าว
เออ
ครับ
อธิบายนิดนึงว่าจริงๆแล้วเป็นกิจกรรมอะไรยังไงครับ
อ่าเป็นโครงการนะคะหานักแสดงใหม่ของทางช่องวันนะคะก็อ่าเรียกว่าเราจะมีการเปิดรับสมัคร
ครับ
ใช่
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะจนถึง
ถึง
สิบห้า กันยายนนี้
กันยาครับ
อื
ใช
ครับ
่
ม
ก็คือในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย
ค่ะก็
อืม
ใช่ค่ะ
เราจะไปจัด คือแคมเปญนี้เนี่ยเราจะมี ยี่สิบ ครั้งด้วยกันกับ ยี่สิบ มหาวิทยาลัย
ครับ
ค่ะ
ที่เราจะไปเพื่อที่จะเปิดรับสมัครน้องๆนักศึกษาครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะให้มาแคสมาแบบลอง
อ่า
อาใช้ความสามารถในเรื่องของการแสดงออกของตัวเองอะไร
ฮะ
ใช
อ๋อก็คือเดิ่
เงี้ยครับ
ค่ะ
นทางไปแต่ละมหาวิทยาลัย แล้วก็ให้น้องๆสามารถเข้ามาสมัครด้วยตัวเองได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะจริงๆอ่าระเบียบการสมัครก็คือมีสองวิธีนะคะคือการ
อ๋อ ครับ
walk in ตามบูธของเราที่ไปจัดใช่ไหมคะแล้ว
อืม
ครับ
ก็จะมีอ่าอ่าอ่า
ครับ
ออนไลน์
ออนไลน์
ครับ
อ๋อ
ออนไลน์ค่ะที่ วัน เอช ดี ดอท เน็ต นะคะก็เข้าไปดูรายละเอียดอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ครับรายละเอียดการสมัครอยู่ในนั้นนะครับ
ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้น้องๆนักศึกษานี่คือจำกัดอายุไหมฮะ
ใช่ค่ะ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีค่ะ
อ๋อปอโทปอเอกนี่ไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับ
อายุ
ถ้าถ้า
<laughs>
เกินแล้ว
ถ้าอายุถ้าอายุได้ก็
ถ้าเรียนเร็วก็ได้นะถ้า
ก็อยู่ใน
เออ
อ๋อ
อายุแบบใช่อยู่
อายุนั้น
อ๋
ในอยู่ในเกณฑ์อายุนี้ครับ
ค่ะ
อ
ถึงใช้คำว่าดาวกับเดือนอะเนาะ
อ๋
ใช
อ่าใช่ค่ะ
ใช่
่
เพราะ
อ
ไหม
ว่าเราจะหาอ่าชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ค่ะ
คือคือเอาจริงๆผมว่าก็คล้ายๆกับดาวเดือนมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยแหละครับผมก็
ใช่ค่ะ อืม
อ่า
ก็เราแต่เราก็จะมุ่งเน้นเฉพาะน้องๆนักศึกษาเท่านั้นครับ
อ
ใช
ใช่
ืม
่
ชอบเลยเนาะในเครื่องแบบ
ค่ะก็ จะมีเรา
<laughs> คือนี่มีคนติดต่อมาบอกว่านี่เดี๋ยวเราจะทำแคมเปญนี้กันนะครับอะไรอย่างงี้นี่นี่ผมก็แบบทำอะไรยังไงครับอ๋อเดี๋ยวเราจะ
ครับ
อ่า
ไปที่มหาวิทยาลัยโอ้ได้ครับได้ได้
รีบตกปากรับคำ
ตูมตูมตูมใจเย็นใจเย็น
ก็แบบว่าไม่อยากเปิดโอกาสให้
เออ
อ่
น้องรุ่นใหม่ไง
อ๋
เอ
า
ใช่ไหม
อ
ไม่เราก็จะบอกว่าอ่าสำหรับน้องๆที่แบบผ่านเข้ารอบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ครับ
ครับ
อืม
ก็จะมีอ่ามีการได้แบบว่ามาเขาเรียกว่าอะไรนะมา
มาเอ่อลอง
ร่วมแสดงด้วยกันกับรุ่นพี่
ร่วมแสดงกับพวกเราคล้ายๆกันกับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เอ่อ สงครามนางงาม Casting Project อะครับที่อ่ามีรุ่นพี่ไปร่วมถ่ายทำด้วยใน
อ่าใช่ ค่ะ
อ๋อ
ซีนสั้นๆหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วคณะกรร่มการของเราเป็น
ใช ค่ะ
อืม
ใครยังไงคะ
โอ้โห
อืม
สามคนนี้เลยค่ะมีพี่ป้อนนะ
สามคนนี้ครับ ครับ
ครับพี่ป้อนนิพนธ์
คะพี่ป้อนนิพนธ์พี่ปุ้ยพะอูนนะคะแล้วก็
ครับ
พี่อูดครับ
พี่เกลือ
มีพี่เกลือค่ะ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้คือตัวพ่อตัวแม่ของวงการทั้งนั้นเลย
จริงๆค่ะ
มีครบทุกด้าน
อ๋อ
ต้อง
ครับ
อ่า
ค่ะทั้ง
มา
แล้วอย่างนี้
เขียนบทผู้กำกับนะ
ฮะมาครบเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออมาครบเลย
อ่ะอย่างนี้น้องๆที่สนใจเนี่ยเขาต้องเอ๊ะฉันต้องมีความสามารถระดับไหนต้องแสดงเก่งต้องร้องเพลงเพราะหรือต้องมีความเออหน้าตาดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
คุณสมบัติอะไรบ้าง อืม
ก็
จริงๆก็
ก็ต้องมีในทุกๆอย่าง
อืม
เอาจริงๆคืออ่าอ่าหน้าตาดีมีความ
อ๋อ
อืม
สามารถกล้าแสดงออกแล้วก็อ่าอย่างน้อยรู้จักเรื่องของการแสดงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าของเราเป็นคือหานักแสดงหน้าใหม่อยู่แล้ว
อ่าอ่าฮะ
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
มาแสดง
ใช่ค่ะ
ก็ฝึกซ้อมกันมาเยอะๆครับ
ละคร
ครับผม
ใช่ค่ะ
เออ นะคะ ก็คือบางคนเนี่ยหน้าตาเนี่ยดีหรือหน้าตาพอใช้ได้แต่เดินเข้ามามีเสน่ห์แล้วแสดง
อืม
ใช
เก่งนี่ก็ก็มีคุ
ใช่
่
ณสมบัติที่
ใช
เพราะบางเพราะบางคน่เวลาเราดูผ่านหน้ากล้องอะไรเงี้ยก็จะ
ดีแล้วนะ
ครับ
ก็จะขึ้นกล้องก็ดีอะไร
อ๋
เออ
เงี้ยมาเลยครับมาเลยมาลองดู
อ ต้องลองมาดูนะฮะ
ใช่ครับมาลองดู
ขอแค่มั่นใจเนาะ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วในฐานะที่เป็นนักแสดงรุ่นพี่มีเทคนิคหรือว่าอะไรแนะนำน้องๆในเรื่องของ
อืม
acting หรือว่าการแสดงบ้างไหมฮะ
นี่ต้องถามคนนี้
โอ้ยทำไมอ่ะ
อ่า นี่
เออ
อืมถึงจะหายไปนานแต่ผลงานเขาทิ้งไว้เต็มเลยนะครับ
หลังๆนี่เริ่มเล่น เออ
โอ้ย
เออ
ใช่ไหม
โอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเงาอโศกค่ะเสน่หาข้ามเส้นนะคะฝากด้วย
tie-in ด้วยน่าเกลียดมากเลยจาน
ไทย tie-in ก่อน
เออ ก่อนตอบคำถามด้วย
แล้วค่อยแล้วค่อยแนะนำน้องทีหลัง
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมไม่ไม่คือจะบอกว่าอาจจะพูดว่าอะไรนะ
แนะนำ
เทคนิคเทคนิค
อ๋อเทคนิค
น้อง
acting
การแสดงใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
ก็จริงๆการแสดงมันเป็นเรื่องของประสบการณ์เนาะใช่ประสบการณ์ชีวิต
ประสบการณ์รวมไปถึงเอ่อ
รวมถึงเรื่องของการเข้าใจตัวละคร แล้วก็
ใช่
เวลาเล่นเนี่ยเราความผ่อนคลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะใช่
ความเป็นธรรมชาติ จริง ๆแล้วมัน
อืม
การปล่อยวาง
มันก็เป็นเรื่องเดียวกันกับความเป็นธรรมชาติของมนุษย์นี่แหละครับเพียง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าน้องๆคือการฝึกซ้อมการทำความเข้าใจอะไรต่างๆนานามันอยู่ในขั้นตอนของการที่ก่อนที่เราจะมาเล่นเนี่ยจนคุ้นชินหมดแล้ว
อืม
แต่ว่าที่เหลือคือเราจำได้แล้วว่าเราเล่นยังไง เราจำได้แล้วว่าเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเอาสิ่งนั้นเก็บทิ้งไปก่อนเวลาที่จะมาเล่นมั่นใจ
ครับ
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็เล่นไปครับ เอาให้มันเต็มที่
ใช่ค่ะ
คืออยากให้เป็นเป็นธรรมชาติแล้วก็รีแลกซ์ที่สุดอะครับ
ที่สำคัญคือการว่าน่าจะเป็นแบบความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
ใช่ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าเป็นเหมือนคนนู้นคนนี้แบบแสดงความเป็นตัวของตัวเองของเราออกมาแล้วเขาก็จะเห็นถึงเสน่ห์ของตัวเราเองเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นความเป็นตัวเองนี่แหละ
ใช่
ครับ
สำคัญเพราะว่า
นี่สำคัญ
ใช่ค่ะ
เสน่ห์แต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆ
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆ
ใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้ย้ำกันอีกรอบสำหรับช่องทางการรับสมัครเผื่อน้องๆที่เป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าอยู่ในวัยที่อยู่ในคุณสมบัติพอดีเนี่ยดูอยู่แล้วอยากจะสมัครค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
มาช่องทางไหนบ้าง
ก็อันดับแรกเราจะไปที่มหาวิทยาลัยนะครับของน้องๆ
ค่ะ
ยี่สิบ มหาวิทยาลัยด้วยกัน
ค่ะ
คือเป็นที่ไหนเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมันมีอีกช่องทางหนึ่งครับทางออนไลน์
อืม
ก็สมัครทางออนไลน์ก็คือลองเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
วัน เอชดี
ดอท วันเอช
ดอทเน็ตค่ะ
ดีดอทเน็ต นะครับผมในนั้นมีรายละเอียดให้เข้าไปดูว่าเราจะลงสมัครยังไง
อ่า
เราต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คือมี
ค่ะ
สอง ช่องทางนี้นะครับทางที่มหาวิทยาลัยคือเราจะบุกไปหาที่นู่นเลย
ครับ
นี
ใช่
อ่า
่
ค่ะ ก็อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีนะคะแล้วก็เราจะเริ่มทั้งหมดเนี่ย
ครับครับ
สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
อ่านะ
ครับผม
ใช่
คะเพราะฉะนั้นเข้าไปดูรายละเอียดก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครยังจำคุณสมบัติไม่ได้นะคะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท วัน เอช ดี ดอท เน็ต เข้าไปดูกันก่อนค่ะ
ครับ
ทีนี้มาผลงานแต่ละคนเอาแบบเต็มที่เลย
ครับ
โอ
อา
ค่ะ
เคค่ะ
ฝากขายของกันสุดฤทธิ์เลยฮะ
เออ
เอาแกรนก่อนละกันนะคะ
อ่าอ่าให้ อ่าตามีมี
มีความเกรงใจกันด้วย
นะคะ ก็สำหรับแกรนนะคะ ก็หนึ่งกันยานี้ค่ะ
ครับ
เงาอโศกค่ะ
อ่า
อ่า
เจอกันแน่นอนนะคะ ก็พระนางเนี่ย พี่ชอนน้องเอสเธอร์
ครับเอา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็แกรนก็เป็นนางร้าย
เออ
ที่จะไปแย่งชิงเขามาค่ะ
นี่ถามจริงหลังๆเนี่ยรับแต่บทตัวร้ายนี่รู้สึกติดใจบ้างไหมเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ
ชอบค่ะ คือหลังๆไม่ใช่รับบทตัวร้ายนะ รับบทแต่แบบ
เออ
คือเป็นดีหรือร้ายหรืออะไรก็ตามแต่ต้องเป็น comedy
เออเออ
อ๋อไลฟ์ตลกเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้
อย่างเงี้ย
เหรอฮะ
ยค่ะใช่เออต้องเป็น
มีฮาฮา
comedy อะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้ก็ comedy ค่ะต้องรอดู
อ๋อ
ใช่ จากแต่ก่อนเวอร์ชันก่อน
ยังไป comedy ในเงาอโศกอีกเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆต้องรอดู คือจะบอกว่าเวอร์ชันก่อนเป็นโรแมนติกดราม่าใช่ไหมคะแต่
ค่ะ
ฮะ
ว่าอันนี้จะเป็น romantic comedy เลย
อ๋
อ๋
ต้องดู
อ
อ
ค่ะ ใช่
เออเออน่าสนใจนะคะ
ครับผม
ใช่สนุก
ตุ้มตามค่ะ
ของผมก็กำลังจะถ่ายทำแต่ปางก่อนครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เขาเริ่มเปิดกล้องไปแล้ว
อืม
แต่ว่าของผมกำลังรอเป็นเอ่อของผมเป็นยุคกลาง
อืม
ตอนนี้ยุคแรกกำลังเริ่มถ่ายทำกันอยู่ครับ
อ่าแล้วในเรื่องบทบาทเราเป็นยังไงคะ
ครับผม ในเรื่องผมได้รับบทเป็นเอ่อหม่อมหม่อมเจ้าหม่อมหลวงจิรายุทธจิรายุทธนะครับ
ครับ
ก็ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ชาย แสนดีครับท่านผู้ชายแสนดีที่เอ่อหลงรักนางเอกคือคุณวิววรรณรสครับ
เออ
อ๋
ค่ะ
อ
ใช
อ
ื
่ก็ตามจีบกันหลายยุคเลยล่ะ
ม
เอออะรอติดตามผลงานของ
ครับ
ครับ
ทั้งสองคนได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ มาพูดคุยถึงกิจกรรมดี ๆ ที่จะเกิดขึ้น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาฟังเพลงจากนักร้องลูกทุ่งสาวหน้าใหม่นะครับ บุ๋มมินตยากับเพลงจื๋ยสักครู่ครับ